ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคนรักอิสระช่องของคนที่ชื่นชอบในอาชีพการเลี้ยงหมู สำหรับคลิปนี้คนรักอิสระก็จะนำสาระ มาฝากท่านผู้ฟังผู้ชมอีกเช่นเคย เพื่อไม่เป็นการตกเทรน ต้องพูดศัพท์ภาษาวัยรุ่นเขาหน่อย เพื่อไม่การตกเทรนเกี่ยวกับ การใช้ผงชูรส เพื่อผสมอาหาร หมูหรือสุกร เพื่อให้ เป็นรสชาติที่ดีให้หมูได้รับประทานอาหารกินอาหารได้อร่อยเด็ดอร่อยแล้วก็ เพื่อขุนให้โตไว ตามที่หลายๆท่าน ได้กล่าวกันไว้เป็นไวรัลอยู่ ครับ สำหรับคลิปนี้คนรักอิสระก็จะมา วิเคราะห์ดูว่าผงชูรสนั้นจริงๆแล้วมันใช้กับอาหารหมู ผสมอาหารให้หมูแล้วหมูจะกินอาหารได้ดี หรือโตเร็วดังที่มีคำกล่าวไว้หรือเปล่า ครับแต่ก่อนอื่น ก็ต้องขอฝากช่องเล็กๆของคนรักอิสระไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม ให้คนรักอิสระ เผื่อว่าท่านสนใจในอาชีพการเลี้ยงหมู ก็จะได้รู้ ความเคลื่อนไหว สาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของหมูหมู ครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยสำหรับคำว่าผงชูรส ผมขอถามความก่อนนะครับ ผงชูรสก็คือสาร ชนิดหนึ่งที่ผสมอาหารแล้วให้มีรสชาติที่ดีขึ้น นอกนอกจากรสชาติ ปกติ สี่รสชาติ รสชาติปกติ ที่สี่รสชาติมีอะไรบ้างอะครับก็คือรสชาติปกติที่มนุษย์เรา สัมผัสได้ก็คือรสชาติที่หนึ่งก็คือหวาน สองเปรี้ยวสามเค็มสี่ขม นะครับนี่คือรสชาติปกตินะครับ นอกจากหวานเปรี้ยวเค็มขมแล้วผงชูรส มาเสริมเข้าไปอีกรสชาติหนึ่ง แหมชื่อมันก็ น่าฟังนะ อูมามิ ครับคือรสชาติของผงชูรส นี่แหละครับ ประโยชน์มันมีอยู่แค่นี้ ส่วน ที่ว่า ส่วนประกอบของผงชูรสมีอะไรบ้างล่ะ ในตัวผงชูรสที่เรากินกินกันอยู่เนี่ยที่ทานทานกันอยู่นี้ก็จะมีแคลอรี่ นิดๆหน่อยๆประมาณร้อยกว่ากรัม มิลลิกรัมนะครับในจำนวนร้อยกรัม ส่วนมากก็จะมีโซเดียม โซเดียมนี่จะเยอะหน่อย แปดร้อยกว่ามิลลิกรัม แปดร้อยกว่ามิลลิกรัมแล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตนิดเดียว และอื่นๆอีกส่วนวิตามินนั้นเลยครับมีวิตามินซีอีกนิดนึง นิดๆหน่อยๆแล้วก็มีธาตุเหล็ก พอแค่ว่ามีนี่แหละครับคือส่วนประกอบของผงชูรส และทีนี้เรามาวิเคราะห์กัน ว่าถ้าเรานำผงชูรส มาผสมกับอาหารหมู เพื่อให้หมูได้กินได้รับประทาน ก็ให้ท่านผู้ฟังผู้ชมลองมาพินิจพิจารณาดูนะครับว่าการที่ หมูจะรับประทานได้รสชาติอูนามิเนี่ย มันจะต้องผสมผงชูรสสักมากน้อยประมาณเท่าใด อย่าลืมว่าหมูกินแต่ละครั้งเนี่ยมันจะต้องกินเยอะนะครับ ใส่น้อยมันก็คงไม่อร่อยหรอก นะครับตามความเป็นจริงนะตามหลักความเป็นจริง เราจะต้องหมดผงชูรสไปกี่กิโล จึงจะทำให้หมูได้รสชาติที่อร่อยขึ้น แต่ผมก็ไม่ปฏิเสธนะครับว่าถ้าเราผสมผงชูรสแล้วหมูจะ ติดใจในรสชาติของอาหาร มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละครับเพราะว่ารสชาติที่ห้าอูนามินี่มันจะ ใส่เยอะก็อร่อยเยอะ ตามคำที่กล่าวๆกันมาไม่ว่า จะพูดเล่นหรือพูดจริง นะครับผมว่าให้ผมวิเคราะห์ดู ถ้าใช้ไม่ถูกหลักก็ไม่มีผลไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เป็นการสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์ผมยังมองหาประโยชน์ของมันไม่มีการที่เราจะให้หมูเรากินอาหารเก่งเจริญอาหารนั้นเรามี หลักในการทำอยู่หลายอย่างหลายประการไม่จำเป็นจะต้องใช้ผงชูรส แล้วก็ จะประหยัดต้นทุนมากกว่า อย่างเช่น ของดีๆเลยนะครับผมเคยกล่าวไว้หลายครั้ง ตามเราผมจะชอบมีกล้วย ครับกล้วยนี่แหละ มันจะอุดมไปด้วยโปรตีน วิตามินธาตุเหล็กก็เยอะแยะมีสารหลายๆอย่างก็ลองไปสืบค้นดูในอ่า ลองไปติดตามดูใน playlist นะครับผมจะแยกแยะไว้อยู่ว่า ทำเรื่องกล้วยๆเนี่ยไว้อยู่ ว่ากล้วย แต่ละช่วงมันจะมีสารอะไรประกอบอะไรรักษาโรคก็ได้อะไรก็ได้ ใช่ ครับ ผงชูรสมันก็ทำให้รสชาติดีขึ้นแต่ถ้าเราใช้กล้วย จะมีประโยชน์กว่าไหม แล้วก็จะประหยัดกว่าไหมเพราะเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ทุกวันครับ ผมว่าการที่หมูเราจะกินอาหารได้ดีนั้นมันขึ้นอยู่กับสุขภาพ ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการ การสุขาภิบาลที่ดี ไม่เครียด กินได้นอนหลับ แค่นั้นมันก็โตแล้วครับหมู ไม่จำเป็นต้องไปเสริมรสชาติอะไรมากมาย เรามาดูแลรักษาเรื่องนี้กันดีกว่าไหม อันนี้ผมก็ไม่ละลาบละล้วงท่านที่ เสนอมานะครับ ผมก็เพียงแค่วิเคราะห์ตามความคิดเห็น ส่วนตัวเพียงเท่านั้นก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ฟังผู้ชมที่จะ เข้ามารับชมแล้วก็ใช้พิจารณญาณของตัวเองในการฟัง ในการตัดสินใจว่าจะใช้หรือไม่ใช้ดี ถ้าคิดเปรียบเทียบ นะครับ ในการใช้ผงชูรสเนี่ยผมว่าซื้อวิตามินมาเสริมให้หมูเราจะดีกว่าไหมราคาก็พอๆกัน ใช้ได้นานกว่าด้วย แล้วก็มีประโยชน์มากมายกว่าผงชูรส ครับ สำหรับเรื่องนี้ก็ไม่มีข้อสรุปนะครับว่า ดีหรือไม่ดีผมก็ไม่ฟันธงก็ลองฟังกันเพลินๆไป ที่ผมนำหยิบนำมาเล่ามาพูดนี้ก็เพื่อที่จะไม่ให้ตกเทรน ตกเทรน เพราะว่าเห็นหลายคนหลายช่องพูดกันมา มันก็ดีแหละครับ ในการเลี้ยงหมู เราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆอันไหนมันดีเราเห็นว่าดีและไม่มีโทษมีประโยชน์แล้วก็นำมาใช้ปรับปรุงในฟาร์มในเราของเรา เรื่องนี้ไม่มีใครผิดใครถูกหรอกครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเล่า อยากจะนำมาพูด เพื่อให้ท่านผู้ฟังผู้ชมโดยเฉพาะ เอฟ ซี ที่กดติดตามผมแล้วก็จงใช้ ดุลยพินิจของท่านในการรับฟังรับชม แล้วก็เอาไป เป็นส่วนหนึ่งในการ ประกอบการตัดสินใจที่จะใช้หรือไม่ใช้ ก็ คงจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยสำหรับท่านผู้ฟังผู้ชมที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ครับสำหรับคลิปนี้คนรักอิสระก็คงจะขอกล่าวอำลา จากท่านผู้ฟังผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ ไม่มากไม่มายฟังกันมาฟังเพลินๆ ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณ ที่ท่านกดติดตามขอบคุณที่ท่านให้กำลังแรงใจ ในการทำช่อง ใหม่ๆ เพื่อที่จะได้มาเผยแพร่ข่าวสารสาระ เกี่ยวกับเรื่องหมูหมูเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับการดูแลรักษาและก็เทคนิคต่างๆในการขุนหมู ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ทุกๆท่านและก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ